ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านเดี่ยวขนาดพื้นที่ใช้สอยเยอะๆคุณต้องไม่พลาดบ้านหลังนี้นะครับสวัสดีครับผมแตงโมผู้ชายหลายบ้านครับวันนี้แตงโมอยู่ที่หมู่บ้านนันทวัน10ครับในย่านหนองจอกของเราอีกแล้วครับผมวันนี้ อยู่บนถนนเลียบวารีครับซอยที่37นะและนี่ครับเป็นบ้านเดี่ยวครับขนาดกว้างมากเลยขนาดพื้นที่ใช้สอย 34.9 ตารางวานะมีห้องเยอะแยะมากเลยฮะห้องก็คือมี3ห้องนอน2ห้องน้ำไปเลยครับเต็มที่เลยนะครับห้องครัวใหญ่ๆห้องรับแขกใหญ่ๆเลยฮะนี่ครับเดี๋ยวโมพาไปดูในบ้านเลย มาเลยดีกว่าดูรายละเอียดในบ้านกันนี่ครับเรา renovate ให้ใหม่เริ่มแต่ประตูหน้าบ้านเลยเราเปลี่ยนเป็นประตูรั้วเหล็กขนาดใหญ่บานสไลด์นี่แล้วตกแต่งให้สวยงามเลยฮะนี่ครับ เปิดได้2ฝั่งด้วยนะจอดรถหน้าบ้านได้ก็2คันนี่หน้าบ้านได้2คันในบ้านก็ได้อีก2คันนะคุณผู้ชมโหกว้างมากเลยฮะและนี่ครับเป็นโซนด้านหน้าบ้านของเรานะโรงจอดรถเราต่อเติมหลังคาให้ใหม่ครับผมทั้งเต็มพื้นที่เลยนะแล้วก็นี่ครับในส่วนของกำแพงนะเราก่อเป็นไม้ระแนงขึ้นมาเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวของบ้านนะและความสวยงามตรงนี้ครับและส่วนพื้นครับเราปูให้ใหม่เป็นพื้นกระเบื้องหินแกรนิโต้ทั้งหมดนะฮะเต็มพื้นที่หน้าบ้านเลยและนี่เลยมีของแถมด้วยเป็นแท้งน้ำด้วยปั๊มน้ำด้วยครับคุณผู้ชมเห็นไหมโหบ้านหลังนี้ฮะเดินเลยนะเดินรอบเลยไหมพื้นที่ให้สอยกว้างมากครับหน้าบ้านไปเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกว้างไม่แพ้กันครับผม นี่เริ่มจากประตูเลยเปิดมานี่เห็นเลยครับเปลี่ยนให้ใหม่อีกแล้วเป็นประตูสไลด์บานกระจกขนาดใหญ่พร้อมนี่ครับมีเหล็กดัดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม อยากจะบอกว่าเหล็กดัดเนี่ย ทุกประตูและหน้าต่างของบ้านหลังนี้เราติดให้หมดเลยนะสุดยอดเลยฮะบ้านหลังนี้คือติดได้ครบเลยและนี่ครับเป็นโซนห้องรับแขกของเรานะมันจะมีเป็น2ตอนนะคุณผู้ชมมันจะเป็นนี่บล็อกแรกสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกช่วงหนึ่งครับ แล้วก็นี่ครับผมชอบอย่างหนึ่งคือบ้านหลังนี้เขาทำปลั๊กไว้ให้ใช้งานเยอะมากเลยคือมีครบทุกมุมของบ้านเลยตรงนี้1จุด1จุดก็คือแบบว่าเราตั้งห้องรับแขกตั้งเฟอร์นิเจอร์ตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเงี้ยเราสามารถแบบใช้งานได้สะดวกสบายมากเลยฮะและนี่ครับเป็นโซนตรงกลางของบ้านเป็นจุดเชื่อมต่อของห้องหลายๆห้องครับเดี๋ยวพาดูห้องนอนแรกก่อนเลยนั่นหน้าบ้านนี่ ถ้าจะพูดก็เปรียบเป็นห้อง master ของเรานี่ครับนี่ครับนี่อย่างที่ผมบอกเห็นไหมเปลี่ยนหน้าต่างให้ใหม่เลยบานใหญ่มากนี่จะไปหาผ้าม่านสวยๆมาติดในบ้านก็จะดูดีขึ้นเยอะเลยฮะนี่ติดเหล็กดัดนี่แล้วยังไม่พอมีมุ้งลวดให้ด้วยนี่เห็นไหมคุณผู้ชมมุ้งลวดด้วยนะครับทุกบ้านเลยนี่มุ้งลวดเหล็กดัดเรียบร้อย เหล็กดัดเป็นลายผีเสื้อน่ารักมากเลยฮะ ไปดูห้องต่อไปนี่เป็นห้องน้ำของเราครับห้องน้ำห้องแรก จะมี2ห้องนะห้องน้ำดูห้องแรกก่อนนี่ครับปูพื้นปูผนังให้ใหม่ถูแผ่นเปลี่ยนให้ใหม่ครับผมต่อมาครับห้องนอนห้องที่2เลยตรงนี้ ตรงนี้ครับผมสวยงามครับพื้นในบ้านนะครับในบ้านทุกส่วนเราปูเป็นหินอ่อนลายไม้นะครับผมเนาะดูเป็นลายไม้ไม่ได้ดูเหมือนอารมณ์เหมือนลายไม้บาเก้เหมือนบ้านคนรวยๆนั่นแบบดูดี ดูดีมีสไตล์ครับผมในส่วนของ นี่เป็นห้องครัวของเราครับผมห้องครัวของเราขนาดกว้างใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับมีเคาน์เตอร์เป็นรูปตัว L ทำให้เรียบร้อยแล้วพร้อมครับติดตั้งกระเบื้องให้ทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นผนังเคาน์เตอร์พื้นที่ด้านบนเคาน์เตอร์ครับรวมไปถึงนี่เลยผนังในโซนทำอาหารด้วยเพื่อไม่ให้เลอะเทอะเวลาทำกับข้าวนะครับและนี่ครับ มี hood ดูดควันขนาดใหญ่แถมให้ด้วยรวมไปถึงเตาแก๊สอย่างดีให้เลยครับและนี่ครับยังไม่พอครับมีชั้นเก็บของด้านล่างเคาน์เตอร์ให้ด้วยเก็บงานให้เรียบร้อยครับปูกระเบื้องให้ทุกส่วนเลยรวมไปถึงติดมุ้งลวดให้ด้วยครับแต่คงไม่ถึงต้องติดเหล็กดัดให้นะ โอเคนี่ครับตรงนี้ครับยังไม่พอมีซิงค์ให้ด้วยอีกหนึ่งหลุมเลยแล้วก็นี่หน้าต่างบานใหญ่เลยครับหมดกังวลได้เลยว่าเราทำอาหารเราจะแบบอบในนี้คือยังไงก็ไม่อบอ่ะโอ้โหบานเบ้อเลยขนาดนี้คุณผู้ชมและนี่ต้องพูดว่ามีอีกห้องหนึ่งจะเรียกว่ายังไงดีเป็นห้องน้ำในตัวหรือเป็นห้องน้ำในครัวดีครับก็เรียกได้ทั้งสองอย่างนะคุณผู้ชมตกแต่งสวยงามครับปูพื้นปูเรื่องใหม่หมดลายเดียวกับห้องน้ำห้องแรกเราเลยแต่อันนี้ผมว่ารู้สึกว่าจะขนาดใหญ่กว่านิดนึงเนาะใช่ถูกพันเปลี่ยนให้ใหม่เหมือนกันเลยครับ มาห้องสุดท้ายของบ้านนี้เป็นห้องนอนครับผมห้องนอนของเรา อยู่ตรงนี้เลยอยู่ด้านหลังบ้านสุดเลยตรงนี้ครับ นี่ห้องนอนนี้ก็ขนาดกระทัดรัดครับผมอันนี้นะเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้คือมุ้งลวดของเรานะเดี๋ยวเราติดให้นะเรามันไม่ได้เสียนะแต่ยังไม่ได้ติด <laughs> พอดีทำห้องเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาคุณผู้ชม ไป เดี๋ยวขอตัวไปยืนตรงโซนกลางบ้านก่อน อ้าวเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมชมบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกถูกใจไหมถ้าถูกใจอยากเป็นเจ้าของอยากเข้ามาดูติดต่อโมได้เลยครับที่ตรงนี้นัดดูบ้านได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาหลังเลิกงานหรือวันหยุดนะนัดโมได้เลยโมดูบ้านให้ถึง 3-4 ทุ่มเลย ก็สุดท้ายนี้ครับฝากกันไว้เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โมแนะนำให้โมไปรีวิวบ้านโซนไหนก็ได้อยากได้บ้านแบบไหนถามโมได้ครับเดี๋ยวโมนำมานำเสนอให้แน่นอนวันนี้ไปก่อนครับเจอกันใหม่หลังหน้าเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ